สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะสำหรับคลิปนี้จะทำให้ท่านที่ เจอสถานะที่ห่างๆกันนะคะหรือว่าเรามีปัญหาแล้ว จากกันไปหายกันไปโดยที่ไม่มีคำบอกลาหรือว่าไม่ชัดเจนไม่แน่ไม่นอนว่าตกลงเนี่ยเราเลิกกันหรือยัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคาราคาซังกันอยู่นั่นเองนะคะหรือว่าเพิ่งจะเลิกกันได้สักระยะหนึ่งนะคะตรงนี้ก็จะดูได้ด้วยนะมาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะเขาจะกลับมาหรือเปล่าจะเป็นไปได้ไหมว่าเราจะมีการได้กลับมา เปิดอกคุยกันปรับความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีขึ้นเขาจะมาง้อเราบ้างไหมทำนองนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพราะว่า กับไพ่ที่เปิดนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นเนาะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะเป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นโดยรวมนั่นเองนะคะ สำหรับ ชาวกุมนะจะเกิดในระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะการแบ่งวันที่จะตามแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะสามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีส่วนท่านใดอยากจะเปิดดวงชะตาโดยตรงเลยก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะก็ฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะการดูดวงของอาจารย์นะคะก็จะดูแบบวันเดือนปีเกิดนะแล้วก็เปิดไพ่ควบคู่กันเพื่อความละเอียดมากยิ่งขึ้น การเปิดไพ่ก็คือจะเป็นในระยะสั้นนะคะแล้วก็จะทำให้เราสามารถเจาะความคิดความรู้สึกของคนที่เราอยากจะรู้อยากจะทราบได้ด้วยนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดเนี่ยจะได้รู้ว่าอะไรเฮงอะไรดีนะคะอะไรที่จะส่ง ผลดีกับดวงชะตาเราบ้างควรที่จะหยิบจับอะไรบ้างถึงจะได้เงินได้ทองประมาณนั้นนะคะหรือว่า อะไรที่เสียในดวงชะตาบ้างควรที่จะระมัดระวังตรงไหนจะได้ระวังให้ถูกจุดเป็นการดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ให้กับการดำเนินชีวิตของเรานั่นเองนะคะ จะได้เดินอย่างถูกต้องเนาะ ไม่หลงทางนะไม่เสียเวลากับอะไรที่มันไม่ใช่ สิ่งที่ มันดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าสู่เรื่องกันเลยแล้วกันนะคะกับท่านที่รักท่านที่คิดถึงคนที่จากเราไปคนที่ห่างจากเรานะคะสถานการณ์ตอนนี้จะดูซิว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงด้วยนะคะสำหรับไพ่หลักเนาะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะเหมือนกับว่าจะมีการเดินทางกลับมา ในเรื่องของคนที่ จากเราไปนี่แหละนะคะ ไพ่เนาะ อัศวินขี่ม้านะคะก็จะมีใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าตั้งท่าที่จะเข้ามาแล้ว หรือว่าไพ่สามารถสลับกันนะคะคือตั้งท่าแล้วล่ะเราก็ได้นะคะ เราก็ด้วยที่เหมือนกับว่าอยากจะกลับไปหาเขาด้วยเช่นกันหรือว่าเราจะทักเขาไปก่อนนะหรือว่าเราจะโทรไปนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นชาวราศีกุมเองไหมที่เหมือนกับว่า เฮ้ยอยากจะเข้าไปแล้วอยากจะโทรไปหาอยากจะทักไปแล้วนะไพ่แห่งการติดต่อสื่อสารเนาะ หรือว่ายังไงนะคะ คือกะว่าจะทำอย่างนี้แหละกะว่าจะติดต่อไปแหละแต่ทีนี้นะคะ ด้วยความคิดของเราที่ยังเป็น Emperor อยู่นะคะ ยัง เขาเรียกว่า รักษา ทรงตัวเองอยู่นะคะ ยังมีทิฐิยังมีอีโก้อยู่บางครั้งเราก็อยากจะโทรไปนะอยากติดต่อไปนะคะ แต่ทีเนี้ยในบางครั้งเฮ้ยเราก็ยอมเขาไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค้านแย้งในตัวเองอยู่นะ ก็เลยทำให้คุณเหมือนกับว่า บางครั้งก็อยากจะโทรนะอยากจะโทรแต่ อีกใจนึงก็รอให้เขาติดต่อกลับมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอย่าตามเขามากไปเลยนะคะเสียศักดิ์ศรีประมาณนั้นแหละ ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีนะคะ ก็เลย ข้ามอีโก้ของชาวราศีกุมไม่ได้เลยสิ่งที่ทำได้นะคะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นถึงแม้ว่าอยากจะไปแค่ไหนนะคะอยากจะโทรแค่ไหนอยากจะ คุยแค่ไหนก็ตามแต่ไพ่ เนาะ คิงถือเหรียญนะคะนั่งนิ่งๆเฉยๆขอนิ่งก่อนขอดูสถานการณ์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูว่าเขาจะยังไงด้วยนะเขาจะติดต่อเรากลับมาไหมนะคะ ต่างคนต่างรอกันนั่นแหละหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะมีไพ่อีกสำรับหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะเปิดส่องกันไปเลยนะคะว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงนะคะกับสำรับเล็กนี้นะอันนี้แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอาจจะเป็นเราหรืออาจจะเป็นเขาไงนะคะว่า รอให้เยียวยาจิตใจตัวเองก่อนนะคะปรับสมดุลปรับความรู้สึกตัวเองให้เราสบายใจ มากขึ้นกว่านี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ชาวราศีกุมคุณต้องการความสบายใจเนาะต้องการที่จะอยู่กับตัวเองนะคะอยู่กับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักเยียวยาจิตใจนะคะหรือไม่ก็ออกแนวเข้า โหมดในเรื่องของการที่เราปฏิบัติธรรมไปเลยนะคะไปบวชชีสนใจธรรมะมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะศึกษาในเรื่องของศาสนาศึกษาในเรื่องของธรรมะนะคะ จะเป็นอย่างนั้น คนที่เกี่ยวข้องเนาะก็คือจะมีชาวราศีพฤษภราศีธนูนะคะราศีเมษด้วยนะ ธาตุลมก็มีด้วยนะคะ เอาล่ะชาวราศีกุมนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามสิ่งดีๆนะคะ มันจะเกิดขึ้น นะคะเพราะว่า คุณกับคนนี้ยังไม่หมดบุญต่อกันนะหมดบางท่านก็เป็นกรรมเนาะทั้งบุญทั้งกรรมขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะบางท่านก็เป็นคู่กรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือนั่นแหละยังไม่หมดบุญยังไม่หมดกรรมต่อกันเพราะฉะนั้นการรีเทิร์นกลับมานะคะการกลับมาคุยกันเนาะของคนรักเก่าสิ่งที่จากเราไปสิ่งที่ผ่านไปแล้วจะหวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งบางท่านก็ใกล้จะกลับมาแล้วบางท่านก็อาจจะรอให้ อารมณ์เย็นขึ้นสบายใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยติดต่อกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเราหรือจะเป็นเขาก็แล้วแต่นะคะ ยังไงซะ ถ้าเราติดต่อกลับไป ถ้าเรารวบรวมความกล้าแล้วนะคะ ลดทิฐิตัวเองได้แล้วก็ทักเข้าไป ก็คือจะมีการตอบกลับที่ดีนะคะ ต่างคนต่างรอการที่จะให้อีกคนนึงมาง้อก่อนไงนะคะ อีโก้กันทั้งคู่เลยแหละชาวราศีกุมกับคนรักของคุณนะคะ ถ้าคุณดีลกับชาวราศีเมษ ซึ่งแน่นอนชาวราศีเมษเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะคือเป็นผู้นำสูงแล้วก็อีโก้สูงอยู่แล้วนะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ด้วยนะ หรือไม่ก็เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะสูงใหญ่โตนะคะ เป็นผู้นำนะ เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ คือด้วยความที่เขาเป็นตัวตนแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ นิสัยเราๆนี้แหละ ก็เลยทำให้เขานั้น ค่อนข้างที่จะ หนักแน่นในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่จริงจังกับคุณนะ แต่ทีเนี้ยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครที่ค่อนข้างที่จะขาดเหตุผลไงนะคะ ดื้อดึงเอาแต่ใจนะคะ ออกแนวที่จะแบบว่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ย ชอบคิดไปเองแล้วก็ตัดสินคนอื่นที่เป็นในลักษณะนั้น การที่ใครสักคนนิ่งเงียบไปเนี่ยก็คือเป็นการ ให้พิจารณาตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือดูว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน ทำ อย่างเงี้ยถูกหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเขาจะทิ้งเรานะ แต่รอให้ใครสักคนหนึ่งสำนึกแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวจะเปิดความคิดความรู้สึกของเขานะ ว่าเขา ยังรักชาวราศีกุมอยู่หรือเปล่านะคะ ทำไมบางท่านอาจจะไม่แน่ใจไงว่า เฮ้ยเขานิ่งเขาเงียบเขาไม่ทักเรามาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เริ่มหวั่นไหวเริ่มแบบ เอ๊ะยังไงนะคะ แต่ในไพ่ไม่มีไพ่เสียนะ แค่อยู่ในช่วงของการทิฐิแล้วก็นิ่งเฉยๆนะคะ รอให้ใครสักคนหนึ่งสำนึกเท่านั้นเอง ขอ10ใบนะคะ กับความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีกุม เป็นอาการเซ็งๆเบื่อๆเนาะ ก็รักอยู่นะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า <laughs> เขาเบื่อ เขาเซ็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวก็จะดีขึ้นแหละ รอให้เขาอารมณ์เย็นลงด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเบื่อนิสัยเราที่ค่อนข้างที่จะไง งอแงง่าย เอาแต่ใจอะไรอย่างนี้นะคะ ให้อยู่กับตัวเองซะบ้าง ไพ่ดีนะ สำหรับความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อ ชาวราศีกุมนะคะ เป็นไพ่ ไพ่ทั้งหมดเลยนะคะดีเกือบทั้งหมดเลยแหละไม่ใช่เกือบสิทั้งหมดเลยแหละนะคะคือได้ไพ่ถ้วยขึ้นมาตั้งหลายใบเลยแหละนะคะเพราะฉะนั้นเขายังรู้สึกรักยังรู้สึกดีกับเราแต่ทีเนี้ยไพ่ตัวตนของเขาความคิดความรู้สึกของเขาที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะก็คือเขาแค่เซ็งๆเบื่อๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะคะ การที่เขานิ่งเฉยๆแบบนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อครู่นี้นะคะว่าเขาแค่อยากจะให้เราอยู่กับตัวเองไปก่อนพิจารณาตัวเองไปก่อนว่านิสัยตัวเองเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเมื่อสำนึกได้เมื่อคิดได้นะคะค่อยโทรกลับมาค่อยติดต่อกลับมา ค่อยกลับมาขอโทษก็ได้และเขาจะให้อภัยให้โอกาสนะคะสิ่งไหนที่ไม่เข้าใจกันจะมีการปรับคุยกันนะคะในทิศทางที่ดีขึ้นซึ่งแน่นอนว่าคนนี้ก็เป็นคนที่จริงจังกับชาวราศีกุมมากนะคะกลับมาคราวนี้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจะเข้าใจมากขึ้นอะไรที่เคยงอแงอะไรที่เราเคยไม่ชอบเนาะ นิสัยยังไงที่ เราเคยไม่ชอบ กับเขาเขาก็จะพยายามที่จะ ปรับเปลี่ยนที่จะให้เรานั้นสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ดีนะชาวราศีกุม ซึ่ง กลับมาคราวนี้ จะดีมากเลยละ เป็นความรักที่เหมือนกับว่า มันสดใสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเหมือนกับว่ากลับมาตกหลุมรักกันอีกครั้งนึงนะคะ เหมือนจีบกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยตัวติดกันไปเลยนะคะจะเป็นอย่างนั้นนะ ในเรื่องของความ สัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่าอะไรสำนึกผิดอยู่ <laughs> เขาเป็นคนที่โรแมนติกเนาะคนนี้นะคะเป็นคนที่ นิ่มนวลเอาใจเก่งด้วยหรือไม่ก็สลับกันนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบการถูกเอาอกเอาใจก็ได้นะคะอยากที่จะให้คนรัก เหมือนกับว่ามาอ้อนๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบมากนะคะทำตัวน่ารักมุ้งมิ้งกับเขานะคะอ่อนโยนกับเขาอะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบถ้าคุณเข้าหาเขาแบบในลักษณะนี้นะคะเขาจะโอ้อะไรก็ยอมเลยล่ะนะคะบันดาลให้คุณเลยนะ ป๋าเปเลยทีเดียว แต่นิสัยคุณก็ค่อนข้างที่จะดื้อไงนะคะเขาก็เลยดื้อใช่ไหมก็ดัดนิสัยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยแข็งๆตามคุณนั่นแหละ เนาะ ใครสักคนหนึ่งก็มีความเป็นเด็กการเริ่มต้นใหม่กลับมาใหม่นะคะ ซึ่งมันจะดีกว่าเดิม เห็นไหมคุณเป็นเนื้อคู่กันนะ ชาวราศีกุมภ์กับคนที่คุณกำลัง ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นรักใหม่ก็ตามนะคะ เพิ่งจะเจอกันได้ยังไม่นาน เพิ่งจะเรียนรู้อะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ สำคัญมากเลยนะคะ ในการเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกัน การปรับการจูนเนาะเนี่ยนะคะ The Temperance คือการปรับการจูน ในเรื่องของนิสัย ในเรื่องของอารมณ์ที่เราอาจจะอยู่ ถูกเลี้ยงมา คนละสังคมนะคะ คนละพ่อคนละแม่ เมื่อไหร่ที่เรามาเจอกันนะคะ ด้วยนิสัยเราที่มันต่างกันด้วยสังคมที่เราอาจจะต่างกันด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ความรักใหม่ๆเนี่ยน่าจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันต้องปรับต้องจูนกันอีกเยอะ แต่จะบอกว่านะคะ เมื่อไหร่ที่เราทะเลาะกัน เมื่อนั้นก็คือหมายความว่าเรานั้นจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าใจว่าเอ้ยคนนี้เป็นยังไงนะ เราควรที่จะปรับตรงไหนนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทะเลาะกันเพื่อปรับความเข้าใจกันนั่นเองนะคะ แล้วกลับมาแล้วก็จะรักกันมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น อะไรอย่างเงี้ย หลงกันเลยนะคะ ตัวติดกันไปเลยนะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกุมภ์นะคะ คุณอาจจะกลุ้มอาจจะเครียดอยู่ ไพ่เปิดขึ้นมาดีมากๆเลย คนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ แล้วก็อีกไม่นานเขาจะกลับมา ความรักของเราจะกลับมาสดใส ซับซ่าเหมือนเดิมนะคะ กลับมาเอาอกเอาใจกันในทิศทางที่ดี แล้วก็ไปไกลได้ถึงการที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หรือว่าการแต่งงานกัน เพราะว่าคนนี้เขาจริงจังกับคุณนั่นเองนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามเนาะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาโดยตรงเลยนะคะ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ ก็ได้ฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ